ฝนตกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเป็ดบ่จิตก็มีแต่ตัวเปียกอะหยอดอะแหยดอยู่พี่น้อง <laughs> หนาวเด้อเพิ่นก็ได้เนาะโอ้ โอ้ตากะบาปเลยพี่น้อง ฝนตกห่ำมันไปลิ้นฝนนะ สังเกตพี่น้องเป็ด ก็ได้ จึงมันงามทุกคน ฝนตกไปให้บ่ลิ้นฝนซ้ำหั้นนะ ก็เลยเป็นจังซี่แหละเนาะทุกคนเนาะ พูน เสียงทางรถได้ตัว มันคือเป็นอย่างนี้นะทุกคน มันจะรอดไหมเนี่ย <laughs> จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห พูดแต่บ่ปล่อยนะ เป็ดมันใหญ่ มากวนจะโดดดิพี่น้อง แต่มันเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์พี่น้อง เลาะอยู่ที่ หอพักเหมือนเดิมเนาะทุกคน ก็บ่ได้ไปทางใดเนาะอาศัยแต่ไปไขประตู ไขไปไข ประตู อีกแล้วเบิ่งก็อัดก่อน นะทุกคน อัดตู้ก่อน เฮ้ยไขประตูว่ะ อยากงัวออกเนาะทุกคนเนาะ อัดตู้ นี่พี่น้อง ยันงูออก ตัวนี้ อัดตู้ไว้นะทุกคน โอ้เปียกเบิดเนาะ เปียกเปื้อนเบิดทุกคนฝนตกนี่ทุกคน เปียกเบิดนี่เนาะ อัดก่อน ปึ๊บนี่ เป็นงัวออกทุกคนเอ้ยงัวกันมันได้คือเฮ็ดนั่นแหละ อันนั้นก็งัว ของเฮียอินเพิ่น งัวทึก เนาะทุกคน ยันงัวออกเนาะทุกคนเนาะอัดตู้ไว้ก่อน พอมันออกมาแล้วมันสี ข้านไปหาเลยพี่น้องเนาะ จะไปทางใดแล้วมันออกมันไปตอนทั่วทีบทั่วแดนเลยแล้ววับเลยพี่น้อง เบิ่งไปเบิ่งก่อนชมก่อน ชมก่อน ตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่งเนาะทุกคน เห็นตัวหนึ่งคือเห็นตัวหนึ่งวะ มันไปแต่บ่วะ เออเดี๋ยวเนาะเห็นแล้ว เห็นได้ตัวหนึ่งแล้ว มีสองตัวพี่น้องงัวก็ได้ นี่สิพาไปเบิ่งกันนะทุกคน มีแค่ตัวหนึ่ง เป็นตัวดำคือมันนั่นแหละพี่น้อง คือที่ถ่ายลงในคลิปก่อนนั่นแหละ เดี๋ยวมีตัวดำ อันนี้ตัวดำนะทุกคนงัวเนี่ย นี่ทุกคน อันนี้ตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยว แต่ผมมาอย่างมาหาได้เดี๋ยวมันหู้พี่น้องเอ้ย มันหู้เลย บายหัวมันก็ได้พี่น้อง อย่างมาหาแล้วกันโอ้อยาก หยอกจะได้พี่น้องเอ้ยงัวนี่ อย่าหยอกฮะ มึงเลย พบมันก่อนพี่น้อง พบมันก่อน แน่เก่งบ่ เอาอยู่นี่แหละ มันอยากหยอกพี่น้องงัว มาใกล้แล้วอยากหยอก ตัวนี้เป็นงัวดำทุกคน เห็นปะ จะหน่อยจะพาไปเบิ่งงัวแดงงัวแดงอยู่ฝั่งนั้น นี่พี่น้องอันนี้งัวดำเป็นงัวเถิกบ่ได้พี่น้อง มึงมาอย่ามา เดี๋ยว เบื้องไหนจะเป็นงัวแดงทุกคนพาไปเบิ่งงัวแดงต่อ นี่ เห็นป่ะทุกคน นี่จะเป็นงัวแดงงัวสีแดงทุกคนตัวนี้ นี่งัวเถิกกันพี่น้อง นี่ก็หู้ได้พี่น้อง นี่ นี่ก็หู้พี่น้องจับก็ได้ นี่พี่น้อง งัวแดงกับงัวดำนี่หนึ่งพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งงัวไปดิพี่น้องนะงัวคือเก่าคือเดิม <laughs> เนื่องจากว่าที่ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกเราไปทางได้ก็มา ถ่ายคลิปอยู่ที่ค่ายประมาณนี้นะเนาะ ถ่ายคลิปอยู่ที่นี่แหละหอฟอกหอพักไว้แหละนะพี่น้อง นี่ทุกคน เห็นป่ะทุกคน งัวของ เบาจิต มื้อนี้ก็ฝนตกหากะเช้าเด้อพี่น้อง ฝนตก ประมาณแต่เช้าๆพุ่นแหละ แต่ประมาณอัน ก็บ่เช้าดอก บ่ายๆมาพี่น้องนะบ่ายๆมาก็คือบ่ายๆประมาณนี้แหละตกเนาะ ฝนตก บ่จิตเองก็นอนเว้น อาทิตย์ <laughs> ว่านี่บ่ได้นอนนอนเว้น เป็นวันเสาร์อยู่แต่ว่าได้เฮ็ดเวียกวานนี้ทุกคนก็เลยว่า อันนั้นน่ะนะ มื้อนี้เลยนอนเต็มที่ นอนเต็มที่ก็จนลงมื้อแล้วคิดว่ามื้ออื่นเป็นวันอาทิตย์อยู่ได้ เพราะว่ามันเฮ็ดเวียกวันเสาร์มันบ่ได้พักนะทุกคน ก็เลยว่า งัวตัวนี้เพิ่นปล่อยนี่พี่น้อง แต่ว่า อัดตัวแล้วเนาะทุกคน หวังว่าสิบ่ไปไสเนาะ ปล่อย ตามสังเกต เลาะเหมือนเดิมทุกคน พาเลาะ พาเลาะยามแลง <laughs> พาเลาะยามแลงนะทุกคนนะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ ถ่ายคลิปเลาะยามแลงอยู่ที่หอพัก พาเบิ่งงัว พาเบิ่งเป็ดนะทุกคน บ่ได้ไปทางใดตามภาษาหนุ่มโสด พาเบิ่งงัว พาเบิ่งเป็ดพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา เบิ่งงัวก่อน 5 โมงครึ่งพี่น้อง ตอนนี้ 5 โมงครึ่งแล้ว ตอนบ่าวจิตอัดคลิปอยู่นี่เนาะ ก็เป็นเวลา 5 โมงครึ่งแล้ว สิค่ำแล้วนะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง ขอขอบใจทุกๆ การติดตามชมของพี่น้อง คือเก่าคือเดิมนะทุกคนนะ สำหรับมื้อนี้ทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้แม่น บ๊ายบาย